สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือการหาอาชีพที่มันให้ทั้งเงินดี มีอิสระ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่ามีความหมายในชีวิตด้วย
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาพูดถึงอาชีพที่ปรึกษาการเงินและประกันชีวิตหรือ เอฟ เอ ว่าอาจจะตอบโจทย์นี้ได้นะ
อืม
โดยเขาไปโยงกับแนวคิดจากหนังสือดังอย่าง The four-Hour Workweek แล้วก็มีกรอบคิด ไอ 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 อะไรพวกนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนข้อมูลชุดนี้เขาตั้งใจจะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่เลยนะคะ ที่แบบว่ากำลังมองหาทางเลือกอื่น ๆ ที่ไม่ใช่แค่งานประจำในออฟฟิศแบบเดิม
ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาลองดูกันว่าเออข้อเสนอหรือว่าภาพที่เขาวาดไว้เนี่ยเกี่ยวกับอาชีพ เอฟ เอ เนี่ยมันน่าสนใจแค่ไหน แล้วมันจริงไหมสำหรับคนที่อยากจะเออเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริง
ๆ ที่น่าสนใจคือเขาดึงเอา The four-Hour Workweek มาอ้างอิงเนี่ยแหละค่ะ มันไม่ใช่แค่พูดเรื่องอิสระลอยๆอะเนาะ
ๆ ค่ะใช่ เหมือนเขาพยายามจะเอาปรัชญาที่ว่าแบบสร้างไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้ ไม่ใช่แค่หางานทำไปวันๆ มาเป็นจุดขายของอาชีพนี้เลย
ถูกต้องค่ะ คือข้อมูลเขาพยายามจะบอกว่า เอฟ เอ ยุคนี้มันไม่ใช่ภาพจำเก่าๆ แล้วนะที่แบบเออเน้นขายประกันให้คนรู้จัก หรือต้องเข้าออฟฟิศตอกบัตร
อ๋อ ครับ
แต่มันคือการสร้างเหมือนเป็นธุรกิจส่วนตัวของเราเอง ที่เราต้องใช้ทักษะการเรียนรู้ การสื่อสาร แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการเข้าไปช่วยวางแผนให้ลูกค้าจริงๆอะค่ะ
เข้าใจครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เลยโยงว่ามันคือการสร้างชีวิตที่เราออกแบบเองได้ คล้ายๆ กับแนวคิดของ The four-Hour Workweek นั่นแหละค่ะ ที่เน้นทำงานฉลาดๆ มีอิสระ
แล้วเขามองว่าใครเหมาะกับงานนี้บ้างครับ ข้อมูลระบุไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
อืม
คนอยากเป็นนายตัวเอง คนเบื่องานประจำแต่ก็เออไม่กล้าเสี่ยงลงทุนเยอะๆ คนชอบเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ หรือคนที่อยากทำงานที่มันได้ช่วยคนอื่นจริง
ค่ะ ดูเหมือนเขาพยายามจะดึงดูดคนที่อาจจะรู้สึกว่างานเดิมๆ มันยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ก็ยังอยากได้ระบบหรือโครงสร้างอะไรมาช่วย support บ้าง
ๆ ครับ
ซึ่งอาชีพ เอฟ เอ ในแบบที่เขานำเสนอเนี่ย มันก็อาจจะดูเป็นทางสายกลางระหว่างการเป็นลูกจ้างเต็มตัว กับการไปเริ่มธุรกิจเองจากศูนย์เลยอะไรแบบนั้นค่ะ
ทีนี้มาดูไอ้กรอบ ไอ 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 ที่เขาใช้เป็นจุดขายหลักกันบ้าง ตัวแรกเลย I ตัวแรก Income ที่ว่ารายได้ไร้เพดาน อันนี้น่าสนใจมาก มันเป็นไปได้จริงแค่ไหนครับเนี่ย
ตามข้อมูลที่เขาให้มานะคะ คือรายได้มันจะผูกกับความสามารถแล้วก็ผลงานเราโดยตรงเลย ไม่ใช่เงินเดือน coding นะคะ
อ๋อ
มันก็จะมีทั้งค่าคอมมิชชั่น มีโบนัสต่างๆ แล้วก็ที่เขาเน้นคือโอกาสสร้างสิ่งที่เรียกว่า passive income ในระยะยาวด้วย
Passive Income นี่คือยังไงนะครับ
ก็อาจจะมาจากการที่เราดูแลลูกค้าเก่าได้ดี หรือว่าการสร้างทีมงานของเราเองค่ะ แต่แต่ก็ต้องเข้าใจนะคะว่าคำว่าไร้เพดานเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าได้มาง่าย ๆ นะ
ครับครับ
มันก็ยังต้องขึ้นอยู่กับว่าเราทุ่มเทแค่ไหน เราสร้างผลงานได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
เข้าใจครับ คือเพดานมันอยู่ที่ความพยายามของเราเอง ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยแล้ว I ตัวที่ สอง independence หรือความเป็นอิสระ อันนี้น่าจะชัดเจนเลย เป็นจุดที่หลายคนมองหามากๆ
ครับ
จุดนี้ข้อมูลเขาเน้นเยอะมากค่ะ เรื่องการเลือกเวลาทำงานเองได้ สถานที่ก็ไม่ต้องจำกัดอยู่แค่ออฟฟิศ จะทำเต็มเวลาเลย หรือจะค่อยๆ เริ่มทำเสริมจากงานประจำก่อนก็ได้
อืม ก็ตอบโจทย์คนยุคนี้เลยนะ ที่อยากได้ความยืดหยุ่น
ใช่ค่ะ มันสอดคล้องกับเทรนด์การทำงานสมัยนี้เลยที่คนต้องการความยืดหยุ่นสูงขึ้น
มาถึง I ตัวสุดท้ายครับ I Impacts หรือการสร้างผลกระทบเชิงบวก อันนี้เขายกมาเพื่อจะบอกว่ามันต่างจากการขายของทั่วไปหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เขาเน้นเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่ขาย Product นะ แต่คือการที่เราได้เข้าไปช่วยวางแผนชีวิตให้คนอื่นจริง ๆ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องการเงิน การจัดการภาษี การวางแผนสุขภาพ หรือแม้แต่การเตรียมตัวเกษียณ คือการที่เราช่วยให้คนคนหนึ่งมีการเงินที่ดีขึ้น มันก็ส่งผลดีไปถึงครอบครัวเขาด้วย
โอ้
ตรงนี้ล่ะค่ะ คือ Impact ที่เขาพยายามจะสื่อว่ามันเป็นงานที่มีคุณค่า มีความหมายนะ ไม่ใช่แค่ขายขายขายอย่างเดียว
รวม I ทั้ง สาม ตัวเข้าด้วยกัน ภาพที่ออกมามันก็ดูดีมากเลยนะครับ ตื่นมาไม่ต้องรีบ จัดตารางเองทำงานจากคาเฟ่ก็ได้ มีเวลาให้ครอบครัวให้ตัวเอง แล้วรายได้ก็ยังมีโอกาสโตหรือเข้ามาเรื่อยๆ
อือหือ
มันคือภาพฝันของชีวิตที่เลือกได้เลยนะเนี่ย
ซึ่งภาพฝันแบบนี้มันทรงพลังมากค่ะ ดึงดูดใจสุดๆ แต่ก็ต้องไม่ลืมข้อความสำคัญที่เอ่อในข้อมูลเขาก็ใส่ไว้นะคะ
ครับ
ว่าอาชีพนี้มันไม่ใช่ทางลัดสู่ความรวย แบบเสกวันได้เลย มันต้องเปิดใจเรียนรู้ ต้องลงมือทำจริงจัง ต้องมีวินัย
อืม
เขาไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะคะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดทางหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ต้องการอยู่ในกรอบเดิมๆอีกต่อไป
แสดงว่าในข้อมูลที่เขาโปรโมทเนี่ย ก็ยังมีการบอกความจริงอยู่บ้าง ไม่ได้ขายฝันล้วน
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการนำเสนอโอกาส พร้อม ๆ กับบอกว่ามันมีความท้าทายอะไรที่ต้องเจอ เหมือนบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีนะ แต่คุณก็ต้องพร้อมจะทำงานหนักเพื่อมันเหมือนกัน
สรุปแล้วเนี่ยข้อมูลชุดนี้เขาวาดภาพอาชีพ เอฟ เอ หรือที่ปรึกษาการเงินว่าเป็นเส้นทางอาชีพยุคใหม่ ที่พยายามจะตอบโจทย์ทั้งเรื่องเงินหรือ income อิสระหรือ independent แล้วก็ความหมายหรือ impact
ค่ะ
โดยมีระบบมีการสนับสนุนรองรับ ดูเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังหาทางของตัวเองอยู่
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แต่ก็มีข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะ
ครับ
คือถึงแม้ข้อมูลจะชี้ให้เห็นว่ามีระบบ มีโอกาส มีเครื่องมือต่างๆ ช่วยเยอะแยะเลย
ครับ
แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ของความสำเร็จในเส้นทางที่เราเรียกว่าการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองเนี่ย ไม่ว่าจะผ่านอาชีพ
อืม
เอฟ เอ หรืออาชีพไหน ๆ ก็ตาม สุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราเองล้วนๆเลยค่ะ
อืม
ความมุ่งมั่น การเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็วินัยในการลงมือทำ
สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ปัจจัยส่วนบุคคลพวกนี้มันสำคัญยิ่งกว่าโครงสร้างภายนอกอีกนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องกลับมาประเมินตัวเองดีๆ ควบคู่ไปกับโอกาสที่เรามองเห็นด้วยค่ะ
และบิดไลฟ์เราทำได้ เย้